อันนี้รถไฟลงรถไฟสายที่2แล้วนะ จากเวงเก้นไปลอตเทอร์บุนเนนแล้วจากลอตเทอร์บุนเนนมาสเปียส อันนี้จะขึ้นรถไฟสายที่3ไปไหนนะ
ไป Oeschinesee
ไป Oeschinesee ถึงแล้วจ้าแคนเดอร์สเต็ก
จะดีนะเพราะเขา forecast หมดเลยบวกขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ลบกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจะไปทะเลสาบกัน
คล้ายๆ
นั่งรถไฟมาสามสายอ่ะ
เทปอะว่าแพ็กเกจน้อย สมมติว่าจะนั่งรถสมมติว่า เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
นี้กำลังจะไปทะเลสาบ Oeschinesee เมืองน่ารักมาก ดูไซ ถึงทางขึ้น Oeschinesee แล้วนะคะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศข้างล่างสวยมาก เขียนนิยาย มีวิวโบสถ์ เตรียมขึ้นกระเช้านะ ขึ้นกระเช้าอีกแล้ว
ฮะ
ค่าตั๋วกี่บาท ค่าตั๋วขึ้นกระเช้าที่นี่กี่บาท
1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทไปกลับแต่ส่วนใหญ่เขา ขึ้นขาเดียวใช่ปะแล้วก็ลงเดินลง อันนี้เรามาซื้อตั๋ว นั่งรถ รางนะ คนละ6 ฟรังก็เท่ากับ240 บาท ปลอดภัยดีค่ะ
60 นาที 25 นาที
เตรียมเดี๋ยวเราเดินไฮกิ้งกัน
เอาเส้นไหน
เราเดินเส้นไหนดีมองไม่เห็นเลยเนี่ย ฮัลโหล ประเทศนี้สวยมาก นี่ Oeschinesee นะ ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยแต่ว่าสวยมาก คนไม่ค่อยเยอะนะ สวยมากจริง ค่าเคเบิลก็ประมาณ 2,000 ไปกลับ
เอาไปวิ่ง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 ไปปะ
ไม่เอา
วิ่งมันวิ่งค่อยๆเดิน
ไปค่ะเราเดินทีละ10 นาที
ค่อยๆเดิน ค่อยๆวิ่งอ่ะเข้าไปแล้วก็ไปนั่ง
โอเคอ่ะสะพายกระเป๋าก่อน
ทำท่านั่นนะทำมือนะ
ไปไหนนะ
อ่ะเดินพี่เดินเข้าไป อย่าเพิ่งอ่ะเริ่ม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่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 พี่ถอย มานิดนึง มันซูมไม่ได้ใช่ไหม ถอยมานิดนึง เอาใหม่ มองหน้านิดนึงแล้วก็วิ่งเข้ามาหนึ่งสอง
ทุ่งหญ้าและดอกไม้ เดินต่อ คน hiking กัน trekking trekking วิ่งบนทุ่งหญ้าโอ้ยมีความสุขจังเลยวิ่งบนทุ่งหญ้า เข้ากัน เตรียมตัวไปกินข้าวกัน หิวยัง
นิดหน่อย
บรรยากาศสวยมากเลยสวยทุกตรง Oeschinesee ข้างหน้าคือทะเลสาบใกล้ถึงแล้วสวยมาก สวยมาก ฝนตกนิดนึง เวลาเที่ยงแล้วกินข้าว แล้วก็นี่วิวนี้ วิวทะเลสาบ ตอนนี้ถึง Oeschinesee แล้วนะคะทะเลสาบ นี่สวย สวยเหมือน จิวใจโก มีคนมานั่งปิกนิกกันเต็มเลย
เฮ้ย
นี่อีกมุมหนึ่ง ทะเลสาบสีฟ้าเลยอ่ะมีน้ำตกไหลลงมาหลายสายเลย เป็น น้ำไหลที่จากหิมะข้างบน เดินมาอีกหน่อยก็จะได้มุม
พี่ ไม่บอกเลยแต่เสื้อเรามีพุง
สวยๆนะ นี่สวยๆสวยๆสวย มุมนี้สวยมากเลยนะ
บอกแล้วมุมนั้นมันเป็นไม่สวย
อลังการ อันนี้เดินมาอีกหน่อยนะก็จะสวยประมาณนี้ ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบเพราะมันสวยมาก โอ้โห ดู เห็นยากเลย มีคนลงไปแช่น้ำด้วย เฮ้ยมีน้ำตกด้วยอะตรงนั้นอะ
อืมก็มีคนเดินไปไงเมื่อกี้ฝรั่งเดินไป
อันนี้วิวมุมทะเลสาบที่เป็นแบบพาโนรามาเริ่มหนาวมากมันอยู่ใกล้ทะเลสาบ นี่ แล้วก็มีคน เนี่ยเมฆมันลงมาแล้วว่ะ
เออ
แล้วก็แบบมี
มีหิมะด้วยดูดิ
คนแบบไปแช่น้ำบ้างอะไรบ้างนะ
มีหิมะไหลลงมา
เหรอ
นะ
ฝนตกแล้วจ้า มีตรงนู้นมีน้ำตกด้วยนะ ว้าว และตอนนี้เคเบิลมีแค่เราเพราะฉะนั้น กินถั่วได้ เขาไม่ห้ามนะไม่มีป้ายห้าม ดูละ เขาไม่มีไอ้ตัวมิเตอร์วัดความเร็วลมนะ เวงเก้นเมืองที่เรานอน4 คืน
เนี่ยมันก็มีทางเดินขึ้นไปนะ
นี่ป่ะโรงแรมนี้ป่ะชาเล่
ไม่ใช่
เลอเบอร์ฮอน
เดินไปหน่อยเขาบอกเดินประมาณ100 เมตร
เมืองเล็กๆไอ้นี่ถูก ตอนนี้หรอกซื้อที่นี่ถูกกว่าซื้อที่ลูเซิร์นนะประมาณ 10%
เดินจากรถไฟ3 นาทีก็จะถึงที่พัก
เมืองเล็กมาก
ล็อกประตูอะ
อ้าว อันนี้โรงแรมที่เรานอนเวนเก้น2 คืนนะ วิกตอเรีย คืนละ 8,500 บาทมีอ่างอาบน้ำ เอ้ยอ่างอาบน้ำส่วนตัวไม่มีนะแต่เป็นจากุชชี่ มือนี่ห้องโรงแรมใหม่นะ
เออ
ที่เวนเก้น
เขาเปลี่ยนโรงแรมไปเรื่อย
คืนละ 5,000 ห้องน้ำในตัว แล้วก็มี ระเบียง outdoor นั่งจิบเบียร์ชิลๆได้ นี่วิว หน้าห้อง ไป
So, enjoy your meal. Some pickles.
Right here, just from us.
ชิมก่อน
It's a soft and nice one. All right, so it's half beer, right?
นี่อร่อยนะ
This, then I come back later.
Tomorrow.
Perfect.
Then the bottom becomes a crusted cheese and then you just take it out.
เปิดเลย
Yeah, we could do that. Or something else.
เอาพริกไทย เปิดประตูห้อง อยู่หน้าห้องตอนเช้า